สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชายังอยู่ที่ห้องอัดสบายใจนะครับ หลังจากที่น้องแอ้มไปถ่าย เอ็ม วี ตามโปรเจกต์ที่ว่าเด็กสาวคนหนึ่งเดินตามความฝันโดยมีแค่เสียงเป็นอาวุธนะครับและเดินทางเข้ามาสู่เมืองกรุงตามที่น้องแอ้มได้พูดไว้นะครับน้องแอ้มมาที่ตึก gmmgrammy Gold และไปที่รายการดวลเพลงชิงทุนตามโปรเจกต์งานถ่าย เอ็ม วี นะครับ ก็กลับมาที่สำบายใจนะครับได้ไปเจอกับศิลปินมากมายเลยทีเดียว เพราะวันนี้คุณเวียงนรมนก็มาใส่เสียงเพลงที่ห้องอัดสำบายใจด้วยนะครับ
ใจห้ามท้อ ทุกวัน เย้มาเจอกันแล้ว
เย้วันนี้พี่เวียงมาใส่เสียงนะคะ
โอ้ยเสียงแหบแล้วเนี่ย
น้องแอมมากกินข้าวไปพี่เวียงเมืองวันนี้
ดีใจมากเลยได้พอกันแล้ว
ตามที่เห็นนะครับก็จะมีสี่หนุ่มนิวคันทรี แล้วก็ปิดท้ายโดยการกินเนื้อย่างโดยน้องแอมได้โพสต์ไว้ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ ถือว่าน้องแอมเดินทางทำงานทั้งวันเพื่องานที่ดีมีคุณภาพสู่คุณผู้ชมทุกท่านนะครับและนี่แหละครับคือคิวงานของน้องแอมที่ไปทำงานที่ห้องอัดสบายใจที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชม หากมีข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆทางช่องของเราก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ดีใจมากเลยได้พอกันแล้ว